เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะวันนี้รายการชีวิตนอกกล่องของทีวีบุญนิยมนะคะ ดิฉันรัศมีกฤษณมิตรผู้ดำเนินรายการนะคะได้มีโอกาสกลับมาที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะที่จังหวัดสงขลาเพื่อมาเข้าค่าย สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักแพทย์วิถีธรรมนะคะ แล้วก็งานเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่7นะคะแล้วก็จบลงในวันนี้วันที่11นะเวลานี้ก็เป็นวันสุดท้ายและช่วงเวลาสุดท้ายนะคะดิฉันได้ขอโอกาสหมอเขียวซึ่งญาติธรรมชาวอโศกทุกคนรู้จักกันดีนะคะเพื่อมาพูดคุยสนทนาเรื่องประเด็นต่างๆซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับญาติธรรมของเราและผู้ปฏิบัติธรรมท่านอื่นๆด้วยนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะหมอเขียวคะ
ครับเจริญธรรมครับอาจารย์หญิง
ค่ะ หลายๆคนนะคะตอนนี้ถ้าพูดถึงหมอเขียวเนี่ยแทบจะไม่มีใครรู้จักแล้วในเรื่องของแพทย์ทางเลือกนะคะทีนี้ แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าหมอเขียวเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นหมอเขียววันนี้แม้เราจะได้ดูซีดีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะคะ แต่คิดว่ามีหลายประเด็นที่อยากให้หมอเล่าสักนิดหนึ่งว่าก่อนที่หมอจะมาพบอโศกนะคะ ชาวอโศกก็คือผู้สำหรับคนที่ไม่รู้จักชาวอโศกก็คือผู้ที่ปฏิบัติธรรมกับสันติอโศกโดยมีสมณท่านสมณะโพธิรักษ์เนี่ยนะคะเป็นผู้ให้กำเนิดทางจิตวิญญาณของเรานะคะก็อยากให้คุณหมอเล่าเรื่องตั้งแต่ก่อนมาพบอโศกค่ะมาถึงอโศกได้ยังไงค่ะ
ครับ ถ้าชีวิตจะเล่าแบบย่อๆตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ตั้งแต่เด็กนี่เกิดมาเนี่ยจะเป็นคนที่ เชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์เป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีความรู้สึกลึกๆเราเชื่อมั่นในผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็จะเกลียดคนที่ทำชั่วเวลาดูหนังนี่เราจะไม่ชอบเลยใครตัวร้ายนะเราจะเกลียดตัวร้ายมากเลยไม่ชอบ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าทำทำไมตัวร้ายเป็นไปทำไมเป็นแล้วมันก็ไม่ดี นะเราก็รู้สึกเชียร์ตัวดีนะครับเชียร์ตัวดีแล้วเราก็ตั้งใจเรียนมาตั้งแต่เด็กๆทีนี้พอโตขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอย่างนั้นแต่จิตของเราจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดแต่ว่าสังคมโลกนี่ก็จะดึงเราไปในทางที่ไม่ดีอยู่พอสมควร นะครับเช่นเราก็ไปล่าสัตว์ก็จะล่าสัตว์เก่ง นะครับเพื่อที่จะให้แต่ล่าก็มันจะมีหนึ่งล่ามากินเองสองมันรู้สึกมันสนุกอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่ครับ
เด็กผู้ชายใช่ไหมคะส่วนใหญ่ค่ะอยู่ต่างจังหวัด
เด็กผู้ชาย ใช่ใช่จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เริ่มกินเหล้า <laughs> มีกินเหล้าบ้างนะครับแล้วเล่นกีฬานะครับเล่นกีฬาก็แข่งเอาชนะกันไปตามที่ถูกโลกมอมเมาไปตามนั้นนะครับตอนนั้นก็ไปอยู่อย่างนั้น แล้วก็จะ มีทั้งตั้งใจเรียนมีทั้งตั้งใจเล่นคือมันชีวิตเนี่ยเรียกว่ามันเอาเด่นไปหมดน่ะเรียนก็เรียนเต็มที่อ่ะเล่นก็เล่นแบบสุดๆนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นชีวิตนะจนไปเรียนที่วิไล นะแล้วก็ จบออกมาทำงานนะครับทีนี้พอเราจบออกมาทำงานเนี่ย เรารู้สึกว่าเรา เราตั้งใจที่จะทำงานเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจที่จะทำงานที่จะให้มันดีแต่พอทำไปมันเจออุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยเจออุปสรรคสองเรื่อง หนึ่งองค์ความรู้ที่เราทำเนี่ยทำไปเต็มที่เนี่ยมันประสบความสำเร็จไม่มากนักแต่ก็ช่วยคนได้พอสมควรนะครับแต่ว่ามันยังมีหลายปัญหาแก้ไม่ได้เราก็เครียด อันที่สองเนี่ย สังคมไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเรานึกว่าสังคมจะมีแต่คนดีพูดเรื่องดีๆเนี่ยคนน่าจะเอาแต่ปรากฏว่า เอ๊ะมันมีคนชั่วเยอะแยะไปหมดเลยบางทีก็มาเป็นผู้บริหารเราก็นิสัยไม่ดีขี้โกงอย่างนี้เป็นต้นนะหรือเพื่อนร่วมงานบางคนก็เอาเปรียบเพื่อนขี้เกียจกลายเป็นหรือว่าบางทีก็แข่งแย่งกันนะครับแข่งแย่ง ลาภยศสรรเสริญกันอย่างนี้เป็นต้นเอ๊ะทำไมมันไม่ชีวิตมันไม่ได้เหมือนที่เราคิดเราก็เครียดเครียดก็พยายามหาทางแก้ปัญหาต่างๆ เราทำโครงการต่างๆในการแก้ปัญหาเยอะแยะไปหมดทำโครงการแก้ไขปัญหาเด็กขาดสารอาหารแก้ปัญหายาเสพติดเหล้าบุหรี่หรือโครงการ ดูแลสุขภาพ ในพื้นที่อย่างนี้เป็นต้นครับ ในชุมชนเพราะเรารับงานสาธารณสุขมูลฐานเราก็ลุยไปทุกอย่างที่จะทำให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นนะครับเราก็ลุยทุกอย่าง แต่ปรากฏว่ามันยิ่งทำไปมันยิ่งเครียดยิ่งทำไปมันยิ่งเครียดนะแล้วก็มันประสบความสำเร็จน้อยเราก็เริ่มป่วย พอยิ่งทำงานไปก็ยิ่งป่วยก็เจ็บหัวใจนะเป็นโรคหัวใจขาดเลือด <laughs> นี่เราเจ้าหน้าที่สุขภาพนะฮะตอนนั้นเรายิ่งทำงานเอ๊ะทำไมสุขภาพเรายิ่งแย่ปวดกระเพาะปวดข้อภูมิแพ้เอ๊ะยิ่งทำไปมันยิ่งแย่แล้วใจลึกๆอันนึงมันหวั่นๆอยู่อันนึงนะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
คนหลายคนที่เป็นโรคไม่ติดต่อเนี่ยพอเป็นไปเป็นไปเขาจะเป็นมะเร็งแล้วก็ตายคนที่เป็นมะเร็งมาแล้วก็ตายเป็นโรคที่ไม่ติดต่อมาสุดท้ายเป็นมะเร็งแล้วก็ตายเอ๊ะทำไม องค์ความรู้ด้านสุขภาพแผนปัจจุบัน ที่ว่าดีเลิศที่สุดทำไมไม่สามารถปราบโรคพวกนี้ได้เจ้าหน้าที่สุขภาพก็พากันป่วยตายด้วยสิ่งเหล่านี้ชาวบ้านก็ป่วยตายด้วยสิ่งเหล่านี้มันก็ยิ่งเครียดหนักไปใหญ่ว่าแล้วเราเรียนไปทำไมมันแก้ปัญหาไม่สำเร็จนะครับนึกไปเจอคนนิสัยไม่ดีอีกแล้วแก้เขาไม่ได้อีกเครียดหนักเข้าไปอีก
เครียดหนักค่ะ
โอ้โหมันยิ่งแย่ไปใหญ่เลย
งานราชการด้วยนะคะมันจะทำให้มันมีปัญหาเรื่องระบบเรื่อง
ยิ่ง ใช่ใช่ ใช่
ชนชั้นเรื่อง
ชนชั้นเยอะมากชนชั้นเยอะมากแล้วก็การสั่งการจากเจ้านายที่ต้องการผลงานต่างๆคือเครียดทุกลีลาเลยนะครับแล้วมีสิ่งหนึ่งที่ตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความรู้สึกแต่ก็ถามมันกันมันจะมีคำถามอยู่ในใจอยู่ตลอดว่าเกิดมาทำไมมาทำอะไร แล้วมันจะเป็นไปอย่างไง มีคำถามอย่างนี้อยู่ตลอดแต่ไปถามใครก็ไม่มีใครตอบได้เลยตั้งแต่เด็กๆโตมาแล้วก็พยายามที่จะหาอันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบนะครับนั่นแหละเราสิ่งที่เราทำได้ก็คือลุยเข้าไปเต็มที่แล้วก็ด่าคนนู้นด่าคนนี้ตามปากไม่ค่อยดีของเราแล้วก็กินเหล้าไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ตามสายอุดมการณ์แล้วก็จะ
ครบสูตรนะคะ
ครบสูตรตามอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วมาพบอโศกเนี่ย
มาพบได้ยังไงคะ
จะ ว่าบังเอิญก็ได้นะแต่จริงๆพระพุทธเจ้าและพ่อครูก็บอกว่าไม่มีอะไรบังเอิญนะครับ
ไม่มีอะไรบังเอิญ
ก็คือว่า มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นนักวิทยาการสาธารณสุขท่านหนึ่งนะครับเอ่ยชื่อก็ได้คุณพี่สัญชัยตุลาบดี
อ๋อค่ะ
นะครับท่านอยู่ที่สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ
ผมนะอยู่ที่โรงพยาบาลว่านใหญ่นะครับอยู่ในอำเภอหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร ทีนี้เนี่ยท่านก็เห็นผมเป็นคนที่ทำงานเนี่ยจริงจังเรียนรู้เรื่องกสิกรรมไร้สารพิษเรื่องนั่นเรื่องนี้คือช่วยชาวบ้านนะมีช่องทางไหนเราลุยเต็มที่นะ
จริงจัง ค่ะเป็นคนดีเห็นชัดใช่ไหมคะ
เป็นคนดีครับใช่ใช่
ค่ะ
เขาจะเห็นชัดว่าเราทำอันนี้ท่านก็เลยบอกว่าไปไหมไปอบรมที่ศีรษะอโศกไหม ไปอบรมจริยธรรมแต่จริงๆท่านก็บอกว่าเขามีกสิกรรมไร้สารพิษด้วยนะผมไม่ค่อยสนใจจริยธรรมเท่าไหร่หรอกแต่พอคำหลังเนี่ยนะเขามีกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยมันสะดุดปึ้งเลยนะเพราะเราอยากรู้เรื่องกสิกรรมไร้สารพิษเพื่อมาช่วยชาวบ้านต่อเนื่องไปเราก็เลยบอกเอ้าเราไม่กลัวหรอกแต่เรื่องจริยธรรมเนี่ยเราไม่สนแต่เราก็ไม่ได้กลัวจริยธรรม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ที่ไม่สนขอโทษนะคะหมอเป็นเพราะว่าหมอเป็นคนดีแล้วไหมคะเพราะมีประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ดีมากนะคะมีหลายคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีแล้วคือเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเป็นคนดีโดยระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็
ครับ
มีชีวิตดีแล้วไม่จำเป็นต้องสนใจจริยธรรมแต่ดูเหมือนคุณหมอเองก็เป็นคนดีมาแต่เดิมเป็นประเด็นนั้นด้วยไหมคะที่ไม่ได้สนใจจริยธรรม
มันจะเป็นประเด็นนั้นด้วยซึ่ง
ค่ะค่ะ
มันรู้สึกไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับเราเราก็เป็นสิ่งนั้นอยู่
ค่ะ เราดีอยู่แล้วค่ะ
ด้วยส่วนหนึ่งแต่มันก็มีส่วนไม่ดีที่เรากินเหล้าอยู่บ้างนะอันนั้นเป็นส่วนที่ไม่ดีแต่ก็เป็นลักษณะกินเนี่ยลึกๆในใจยังมีความรู้สึกว่ากินแล้วก็เพลิดเพลินแต่ว่าลึกๆอันนึงก็รู้สึกอยู่นะว่าเฮ้ยกินไปนี่มันจะเป็นโรคหรือเปล่าวะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีกินจนสลบเลยนะก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะกินจนหลับ
ถึงขนาดนั้นเหรอฮะ
กินแต่ว่าจริงๆไม่ใช่กินเพราะเราหลงเรามอมเมานะแต่เราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ว่ามันจะไปถึงที่สุดได้ตรงไหน
ถึงที่สุดมันจะเป็นยังไงก็จำได้เลยกินไปครั้งหนึ่งมันจะกลุ่มเป็นสุขมากเลยแล้วจะกลุ่มไปแล้วมันจะปวดหัวมันจะอ้วกออกทีนี้โอ้โหทรมานโอ้เขาเรียกว่าน้ำดีออกเลยอ่ะคล้ายๆว่าอ้วกออกมาเป็น
ค่ะ
น้ำดีออกมาเลยขม <laughs> ทรมานอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นมันเป็น ลึกๆในใจเรานี่เรามีความรู้สึกว่า ของผมนี่มีอะไรบางอย่างมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย ตั้งแต่เด็กเนี่ยจะรู้สึกว่าตอนนั้นพ่อนี่เป็นครูแล้วก็เป็นหมอสมุนไพรด้วย นะพ่อนี่เป็นหมอสมุนไพรด้วย หมอสมุนไพรเนี่ยเขาจะมีการแสลงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่จะต้องข้อปฏิบัติที่จะให้มัน มีความขลัง
ค่ะ
หมอมนที่จะทำให้สมุนไพรมีความขลังต่างๆนะครับเขาจะต้องไม่กินกบไม่กินเขียดอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยพอเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้ฟังจากพ่ออย่างนั้นซึ่งเราก็จะเรียนมนต์พวกนั้นไปด้วยเนี่ยเราสามารถตัดได้เลยนะตัดได้โดยไม่เครียดเลยถ้ารู้ว่าอะไรมันไม่ดีมันจะทำให้เสื่อมมันจะทำให้เสื่อมความขลังเสื่อมความเป็นประโยชน์เราจะตัดได้เลย
อืม มีความเข้าใจและมีปัญญาในขณะนั้นทันทีใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ มันตัดได้ทันทีเลยแม้แต่เรื่องเหล้าเนี่ยเขากินไปก็ยังคิดไปอยู่มันจะเป็นโรคเป็นภัยอะไรหรือเปล่ายังไง มันไม่ใช่ว่าจะกินไปแบบลอยๆลอยๆไปแต่ลึกๆมันพยายามค้นหาอะไรบางอย่างแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรที่ชัดนักนะจนทีนี้พอมา
กสิกรรมไร้สารพิษดึงดูด
พอกสิกรรมไร้สารพิษดึงไปศีรษะอโศกกสิกรรมไร้สารพิษดึงไป
ค่ะ
ก็ไปอบรมพอไปอบรมสิ่งที่เราสะดุดอันดับแรกเลยก็คือว่า เราสะดุดว่าตอนนั้นเป็นงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธนะพอไปในสิ่งที่สะดุดคือคน 2-3 พันคนไม่มีใครสูบบุหรี่สักคน
อืม
ซึ่งเรานี่รณรงค์เรื่องเลิกสูบบุหรี่มาก่อนอยู่แล้วนะมันก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ก็พอได้บ้างก็ดังไปทั่วประเทศเหมือนกันนะทำเลิกสูบบุหรี่แต่ว่าเรายังทำไม่ได้มากขนาดนี้เลยอุ้ยทำไมเขาทำได้ตั้ง
ค่ะ
2-3 พันคนโดยที่ไม่มีใครสูบบุหรี่เลยเหรอเราเนี่ยโอ้โหกว่าจะเลิกได้แต่ละคนเหิดขึ้นคอนะปีหนึ่งได้สัก
ทานจะพาเราป่วยไปด้วยนะคะ
จะพาป่วยไปด้วยปีหนึ่งได้5คน10คนเก่งสุดก็20คนนี่ก็เก่งมากแล้วแต่20คนนี่ ต้องอบรมคนเป็นร้อยอย่างนี้นะแล้วประสบความสำเร็จแค่นี้อย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ
ทำไมเขา ไม่กินเหล้ากันเลยเหรอไม่สูบบุหรี่กันเลยนี่เราก็ประทับใจนอกจากไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ยไปประทับใจการแต่งเนื้อแต่งตัวว่าทำไมแต่ละคนพอเราได้คุยกับท่านนั้นท่านนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าบางท่านก็เป็นชาวบ้านบางท่านก็มีฐานะทางสังคมด้านนั้นด้านนี้เป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอเป็นครูเป็นอะไรอะไรต่างๆนะครับเป็นฐานะทางสังคมอยู่พอสมควรแต่ปรากฏว่าแต่ละคนเขาไม่ได้แต่งตัวโชว์เลยว่าเขาเป็นอะไรแต่เขาแต่งชุดเหมือนกันหมดเลยคือแต่งชุดแบบมอซอ
มอซอ มองสึกนะคะ
มองซึ่ง
ไม่มีเพชรไม่มีตุ่มหูไม่มีเครื่องแต่งหน้าค่ะ
แต่ง ไม่มี ใช่ไม่มีเครื่องแต่งหน้าไม่มีอะไรทุกคนแต่งตัวแบบเรียบง่าย
ค่ะ
เรียบง่ายแล้วก็เบิกบานแล้วก็ช่วยกันทำกิจกรรมการงานและที่ประทับใจมากๆก็คือว่าที่ประทับใจมากๆเนี่ยเขามีองค์ความรู้อะไรเนี่ย เขาแบ่งให้หมดเลยนะเราอยากรู้อะไรก็สอนสอนสอนแล้วไม่เอาอะไร
ไม่ปิดบัง
ไม่ปิดบัง
ไม่เก็บเงิน
ไม่ปิดบังไม่เก็บเงินสอนไม่เอาอะไรเลยสอนทำปุ๋ยทำเห็ดทำแชมพูทำอะไรไม่ปิดบังเลยเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วถ้าโดยโลกเนี่ยเขาจะหวงสูตรมากเลย หวงสูตรแล้วก็ ถ้าจะให้กับใครต้องซื้อต้องซื้อ
ใช่ค่ะค่ะ
ต้องจ่ายตังค์แล้วทำไมกลุ่มนี้เขามาแจกกันเขามาแบ่งกันอ่ะ นั่นแหละแล้วก็ไปฟังธรรมพ่อครูทีนี้พอฟังไปเรากำลังเครียดเราสายอุดมการณ์นะมันเครียดมากที่สุดเลยจากเรื่องจาก อยากให้เกิดสิ่งดีแล้วดีไม่เกิดนะโอ้โห
ยึดนะคะ
มันยึดอกมันจะระเบิดตายนะมันอัตตาเยอะอ่ะ
ค่ะ
มันอัตตาเยอะอัตตามานะระวางไม่เป็นเรายึดดีแล้วระวางดีไม่เป็นเครียดมากเลยทำไมผู้อำนวยการ ขี้โกงงี้วะ <laughs> อะไรอย่างงี้นะ
ค่ะ
สั่งซื้อยามาตัวเองเซ็นซื้อยาเสร็จแล้วก็เอาเงินจากดีเทลอะไรมาเข้ากระเป๋าตัวเองอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็มีหลายเรื่องไม่ใช่แค่ผู้บริการหรอกคนอื่นๆอะไรก็ว่าไปนะมันมีเหลี่ยมที่เขาจะโกงอ่ะเราก็รู้สึกไม่ชอบแต่เราแก้อะไรไม่ได้เลยมีแต่ความอึดอัดอึดอัดและอึดอัด
ค่ะ
พอไปฟังพ่อครูพูดถึงอัตตามานะมันยึดดีไม่รู้จักวางยึดดีเนี่ยทำให้ทุกข์มันต้องวางเป็นแล้วท่านก็เทศเรื่องกรรม ที่สะดุดมากที่สุดเลยคือพ่อครูเทศเรื่องกรรมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำของเรา ที่ท่านเทศนำคำตรัสพระเจ้าว่ากัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนแล้วท่านก็แปลว่า เรามีกรรมเป็นของของตน เรามีกรรมเป็น ทายาทเราเป็นทายาทของกรรมเรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลหรือเป็นที่พึ่งอาศัยมันเปี้ยงเข้าไปในวิญญาณเลยนะเรารู้สึกโอ้โหเราพูดอย่างมั่นใจนะพอครูพูดอย่างมั่นใจ
อืม
ไม่ได้มี
ความคลางแคลงไม่ได้ค่ะ
ความคลางแคลงอะไรเลยว่าเป็นอันนี้อันเดียวอันนี้อันเดียวซึ่งเราพยายามค้นหาอยู่ว่าชีวิตทำไมบางครั้งมันสุขทำไมบางครั้งมันทุกข์
ค่ะ
ทำไมมันมีปัญหานั้นปัญหานี้แต่บางทีมันก็เป็นสุขอยู่มันอะไรอะไรคือเหตุที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ แล้วมันค้นหาคำตอบไม่ได้
ค่ะ
นั่นแหละพอพระครูเทศเข้ามาเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมันชัดเข้ามาชัดเข้ามายิ่งเทศเรื่องอัตตามานะนี่เรายังขึ้นเนี่ยก็ขึ้นสวรรค์เลยโอ้โหเราบอกเจอแล้วเจอแล้วนี่ธรรมะที่แท้จริงเพราะสุดท้ายก็ไม่มีใครได้อะไรแล้วเราไปยึดทำไมให้มันทุกข์
ค่ะ
นะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็พอแล้วแล้วก็วาง โอ้โหพอเราได้ตัวนี้นะ มันรู้ต้นเหตุว่าตัวเองทุกข์เพราะอะไรสองเรื่องหนึ่งไม่เข้าใจเรื่องกรรมไม่เข้าใจว่าอะไรเกิดจากอะไร
ค่ะ
แล้วเราก็ได้คำตอบอ๋อมันเกิดจากการกระทำโอ้โหมันโล่งไปหมดเลยแล้วเข้าใจวิธีวางดีว่าทำยังไงอย่างกับคนติดกัญชา <laughs> มันโอ้มันปลื้มมันสุขกันนะมันอิ่มไปหมดเลย
อันนี้คือในงานปลุกเสกครั้งแรกเลยเหรอคะครั้งแรกเลยแต่ตอนนั้นที่ไปเนี่ยคุณสัญชัยตุลาบดีไม่ได้บอกไว้เลยว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง
ในงานปลุกเสก ครั้งแรกนะฮะครั้งแรก ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอก
พูดแต่ว่าเรื่องว่าฟังธรรมกับ
ใช่
กสิกรรมไร้สารพิษค่ะ
กสิกรรมไร้สารพิษซึ่งอย่างอื่นเราสู้ได้หมดอยู่แล้วเราเป็นนักศึกษาวิชาทหารด้วยผมรอดอปี5นะผมไม่มีปัญหา
ค่ะ
<laughs> ผมฝึกทหารมาตั้ง5ปีอ่ะนะเป็นรอดอปี5เพราะฉะนั้นเรื่องบู๊ยังไงลุยยังไงเราได้หมดลำบากยังไงเราได้หมด
ค่ะ ค่ะ
จะปฏิบัติธรรมอะไรยังไงเราก็คิดว่ามันคงไม่ยากเท่ากับไอ้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายหรือว่าทรมานขนาด ทหารนะเราก็ฝึกวิชาทหารมาตั้ง5ปีเราก็เลยไม่กลัวอะไรเอ๊ะมันไม่น่าจะยากเท่ากับฝึกวิชาทหารเราคิดอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราไปเราก็ไม่ยากนะเขากินข้าววันละมื้อกินกับเขาแล้วจากวันนั้นมากินวันละมื้อมาตลอดเลยนะ
จากนั้นเหรอฮะปีอะไรคะปีนั้นที่
<laughs> ใช่ ปี 40
ปี 40
ปี 40แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะพี่สัญชัยนี่ส่งหนังสือไปให้ผมตั้งแต่ปี35เกี่ยวกับอโศกนี่แหละ
ดอกหญ้าสารอโศก
นะดอกหญ้าสารอโศกก็ส่งไปเรื่อยแสงศูนย์ผมก็อ่านไปเรื่อยแต่ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็สะดุดประเด็นนั้นประเด็นนี้อยู่บ้างนะก็เรียกว่าศึกษามาตั้งแต่ปี35แต่ได้ไปฝึกเอาจริงๆในปี
แสงศูนย์ค่ะ ค่ะ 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 โหคือตั้งแต่ปี40นี่คุณหมอเริ่มทานมื้อเดียวมาจนบัดนี้
40 ครับ ครับจนบัดนี้
58นะคะ
ครับใช่ใช่
ก็คือไปพบครั้งนั้นก็เรียกว่าใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยเปลี่ยนชีวิตเลยอ่ะ
เปลี่ยนชีวิตเลย
กินข้าววันละมื้อหยุดกินเนื้อสัตว์
ปิติมากไหมคะ
โอ้ดีมากมันปิติเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นสุขตลอดเวลาน่ะมันพบแล้วมันกลุ่มอยู่ตลอดเวลาสุขตลอดเวลาเลยโอ้เราพบแล้วเราพบแล้ว
พบแล้วค่ะ ค่ะ
สังคมอย่างเงี้ย
พบครูบาอาจารย์ที่สอนเราได้ถูกทางใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทีนี้จากตรงนั้นนะคะพอหมอพบอโศกแล้วเนี่ย การปฏิบัติธรรมตามแนวทางของอโศกเนี่ยนะคะมันเอื้อต่อการมาเป็นแพทย์วิถีธรรมของหมออย่างไรเส้นทางการเดินทางจากตรงนั้นนะคะจนถึงมาเป็นแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะให้หมอช่วยเล่าสักนิดค่ะ
เอื้ออย่างมากนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่กินเนื้อสัตว์สองกินน้อยใช้น้อยสามเนี่ยเข้าหาธรรมชาติส่วนใหญ่ก็จะเน้นใช้ธรรมชาติไร้สารพิษอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะเอื้อมากเลยแล้วก็ในบุญนิยมเนี่ยในอโศกเนี่ยก็จะนิยม ใช้ธรรมชาติมากกว่าเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำกสิกรรมหรือการรักษาโรคเน้นมาทางแพทย์ทางเลือกนะครับก็มีองค์ความรู้แพทย์ทางเลือกเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เราได้ศึกษา
ค่ะ เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยก่อนหน้านั้นเราก็ศึกษามาก่อนอยู่แล้วก็มา
หมอสารพัดหมอนะคะ
เก็บวันนี้เพิ่มเข้าไปอีกเราก็ยิ่งดีสินะก็ยิ่งเติมเข้าไปเราก็โอ้โหมีคนลงมือปฏิบัติด้วยลงมือปฏิบัติแล้วเป็นผลยังไงที่เหลือนะแต่ก่อนนั้นเรามีแต่อ่านหนังสือไงแพทย์ทางเลือกแบบนั้นดีแบบนั้นแบบนี้แล้วเราก็ทดลองปฏิบัติไปของเราแต่คราวนี้เนี่ยโอ้โหกลุ่มคนปฏิบัติมุมนั้นเป็นยังไงมุมนี้เป็นยังไงเราก็เก็บได้เลยนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ไปตีทิ้งการแพทย์แผนปัจจุบันก็มีการใช้ผสมผสานกันตามเหมาะควรนะครับเป็นอย่างนั้นแต่ทำให้เอื้อให้เราได้เรียนและที่เอื้อมากที่สุดก็คือพอเราได้ฝึกลดกิเลสนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันได้เห็นพลังพิเศษในชีวิตของเราแล้วมันได้เกิด พลังความรู้ญาณปัญญาที่เราประหลาดนะเวลาเราลดกิเลสได้จริงเราทำความดีได้จริงเนี่ยมันเอื้อสองเรื่องหนึ่งเราอยากรู้เรื่องอะไรเรามักจะได้พบสิ่งนั้น
อืม
เราอยากเรียนเรื่องอะไรที่จะเอาไปทำประโยชน์ต่อผองชนเราจะได้พบ
มันมาเองใช่ไหมคะ
มันจะมาเองเลย
ค่ะ
ข้อที่สองมาแล้วเนี่ยเราเข้าใจ
ค่ะ
มันเกิดญาณปัญญาที่เข้าใจลึกขึ้นลึกขึ้นจากการที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยจากลดกิเลสเนี่ย
มันต่อยอดได้ใช่ไหมคะ
ใช่มันต่อยอดได้มันทะลุอ่ะจากแต่ก่อนเนี่ยผมจะเป็นคนที่
ค่ะ
เรียนอะไรนี่นะถ้าไม่รู้แจ้งนี่ผมไม่เลิกอ่ะ เรียนเรื่องอะไรต้องเอาให้รู้ทะลุเลยทำอันนี้เพราะอะไรแล้วเกิดผลยังไงทำเพราะอะไรทำเพราะอะไรทำไปแล้วมันจะเกิดผลยังไงแล้วมันจะยังไงแล้วมันจะยังไงแล้วมันจะไปจบที่ไหนอย่างไรคือทุกเรื่องนี่ผมต้องเจาะให้ทะลวงให้หมดแต่ปรากฏว่าผมเรียนด้านสุขภาพมามันเจาะไปแล้วมันไม่ทะลวง แต่เราคาอยู่ในใจเพราะหลายเรื่องเขาอธิบายไม่ได้แม้ในวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันอธิบายเราไม่ได้ ว่าทำอันนี้เพราะอะไรทำอันนี้เพราะอะไรแล้วกลไกยังไงแล้วทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้มุ่งหมายไปอย่างนี้แล้วทำไมไม่เป็นอย่างนี้แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้หลายเรื่องก็อธิบายไม่ได้ที่ไปที่มาแต่พอเรามาปฏิบัติธรรมแบบนี้ฝึกปฏิบัติแบบนี้
ค่ะ
อธิบายเราได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะเรารู้คำตอบทั้งหมดแต่ไม่ได้รู้ทีเดียวนะครับเราก็รู้มากขึ้นเป็นลำดับลำดับลำดับครับ
ค่อยๆค่ะสิ่งที่หมอบอกก็คือมันจะมีของมาถึงเราเองนะคะองค์ความรู้แล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่ถูกต้องแล้วเราสามารถต่อยอดได้ด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นของที่คุณหมอได้มานะคะทีนี้หลายคนก็รู้จักนะคะว่าหมอเขียวหมอเขียวแล้วก็บางคนก็รู้จักว่าคุณหมอชื่อใจเพชรกล้าจนปัจจุบันนี้ก็เป็นด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจนหมาดๆเลยใช่ไหมคะเพิ่งได้
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
ค่ะทีนี้ชื่อใจเพชรกล้าจนนี่มายังไงคะฟังดูอาจจะง่ายๆนะคะกล้าจนก็ตรงตัวนะคะแต่ถ้าลองปฏิบัติดูจะรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะส่วนใจเพชรนี่มายังไงหมอตั้งเองหรือพ่อครูเป็นคนให้มาคะ
ครับเอาประเด็นใจเพชรก่อนนะครับ ดูเหมือนจะปี 42 นี่แหละนะโดยประมาณผมไม่แน่ใจปี 40 ผมก็ตั้งใจปฏิบัติและสัก 2-3 ปีนี่ผมก็ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะผมต้องการชื่อที่จะเป็นกรรมฐานที่จะเติมพลังให้ผมพุ่งไปสู่สิ่งที่ดีงามและผาสุกที่แท้จริงได้อะผมต้องการความมั่นคงเด็ดขาดอะ ผมต้องการความเฉียบคมแข็งแกร่งแล้วก็เด็ดขาดผมต้องการชื่ออย่างเงี้ยเอ๊ะจะทำยังไงพอดีตอนนั้นน่ะ รู้สึกจะที่ศีรษะอโศกเช่นเดียวกันนะครับแต่รู้สึกจะเป็น 2-3 ปีมาแล้วที่ผมปฏิบัติธรรมพอผมเกิดความมั่นใจว่าแบบนี้แหละจะทำให้ชีวิตเราเป็นสุขและเป็นประโยชน์ต่อผองชน วันสุดท้ายคนก็กลับหมดแล้วเพราะท่านนั่งฉันอยู่ ผมก็เลยว่าเอ๊ะ คือผมปกติผมเป็นคนเกรงใจคนผมจะไม่รบกวนพ่อครูเพราะว่าพ่อครูจะมีงานเยอะ
ค่ะ
หรือหลายท่านผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะรบกวนใคร
ไม่ค่อยเข้าไปหา
จะพึ่งตัวเองเป็นส่วนใหญ่แล้วไม่เข้าไปใกล้เลยไม่เข้าไปหาด้วยเอ๊ะแต่นี่มันไม่มีใครเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วผมเป็นคนอื่นเข้าไปขอเยอะแยะไปหมดผมยิ่งไม่เข้าไปใหญ่เลยนะเพราะคนอื่นไปขอผมก็ยิ่งรู้สึกว่ามันจะรบกวนท่านแล้วเราก็ไม่สนิท
ค่ะ
แต่มันไม่มีใครเลยอ่ะ
เป็นช่องทางเปิดให้เรา
เป็นช่องทางแล้วไม่มีใครเลยแล้วคนเขากลับหมดแล้วจะกลับเพราะคุณนั่งฉันอยู่ตรงนั้นผมก็เลย กัดฟันเดินเข้าไปขอชื่อ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยเดินเข้าไปขอชื่อ
ค่ะ
พอเข้าไปกราบพ่อครูแล้วก็ขอชื่อพ่อครูก็บอกว่า ถ้าพ่อครูก็ถามว่าชอบแบบไหน นะชอบแบบไหนจะเอาแบบไหนผมก็บอกเลยเอาแบบแข็งแกร่ง นะเด็ดขาด <laughs> แข็งแกร่งเด็ดขาดเฉียบคมอย่างเงี้ยนะพ่อครูก็นั่งพ่อครูก็คิดอยู่ประมาณหนึ่งท่านก็เมตตาคิดอยู่ประมาณหนึ่งแล้วท่านก็บอกใจเพชรเป็นไงเอาไหมท่านว่างั้นโอ้โหทุก
อืม อ๋อ ชื่อแรกที่บอกมาเลยชื่อเดียวค่ะ
ชื่อแรกเลยใช่ใจเพชรเป็นไงโอ้โหเรารู้สึกว่าใช่เลยนะเรารู้สึกว่าถ้าใจที่เป็นเพชรเนี่ยเพชรนี่ทั้งแข็งแกร่งทั้งเฉียบคมทั้งงดงามดีงามอ่ะนะถ้าพูดถึง
ค่ะ มีค่ามีราคานะคะมีทุกอย่างค่ะ
มีค่ามีราคา มีทุกอย่างเรารู้สึกโอ้โหอย่างนี้แหละครบเลยครบเลยทั้งแกร่งทั้งคม
ค่ะ
ทั้งงดงามทั้งแกร่งทั้งคมทั้งงดงามทั้งดีงามเราก็โอ้
ค่ะ
เราก็ชอบนะเราก็เอาชื่อนี้แหละครับชื่อนี้แหละครับใช่
ชื่อนี้เลยนะคะ ทีนี้นามสกุลเดิมเนี่ยมีทรัพย์นะคะ
นามสกุลเดิมมีทรัพย์ชื่อเดิมนี่สำเริง
แต่มากลายเป็น สำเริงค่ะ
สำเริงสำราญ <laughs> กลายเป็นใจเพชร
กลายเป็นปัจจัยเพชรนะคะ แต่ว่าจากมีทรัพย์มากลายเป็นกล้าจนนี่มันตรงกันข้ามเลยนะคะอันนี้คือยังไงอีกคะ
ตรงกันข้ามเลย คือมีทรัพย์เป็นกล้าจนเนี่ย พอเราได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ฟังธรรมพ่อครูแปลคำว่า อปิชะเนี่ยแปลว่ามักน้อย
ค่ะ
กล้าจนเนี่ย แล้วก็เป็นธรรมะที่สูงสุดที่พระเจ้าท่านสรรเสริญพระเจ้าท่าน อยากจะให้คนได้อย่างนั้นนะครับเป็นวรรณะเก้าหนึ่งในวรรณะเก้าที่พระเจ้าตรัสว่าเป็นมนุษย์ผู้เจริญและพระเจ้าท่านปฏิบัตินำพามาก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็เห็นว่าการจนเนี่ยจนอย่างมีปัญญาจนอย่างมีคุณค่า นะครับจนยังมีศักยภาพในการช่วยคน มันเป็นการลดความโลภในตัวเราแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับผองชนโดยไม่ต้องหวังค่าตอบแทนอะไร เรารู้สึกว่าสิ่งนี้คือคุณค่าประโยชน์แห่งความเป็นคน แล้วก็เป็นสิ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่ คนในโลกอ่ะในคนที่เขามีปัญญาเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจว่า มีกำลังใจกำลังปัญญาว่า ความประเสริฐสูงสุดของคนเนี่ยก็คือความจนยังมีคุณค่านี่แหละ เราก็เลยตัดสินใจใช้ชื่อนี้อันนี้ตั้งเองเลยแล้วก็ไปขอพ่อครู
ค่ะ
นะเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนในโลกว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่รวย
ค่ะ
ประโยชน์ที่แท้จริงไม่ใช่รวย ความสุขและประโยชน์ที่แท้จริงทั้งต่อตนเองและผู้อื่นคือจนยังมีปัญญายังมีความสุขยังมีการเกื้อกูลคนอื่นได้
ค่ะ
ยังมีคุณค่า
แสดงว่าตั้งแต่วันที่ได้ชื่อมาแล้วก็นามสกุลเนี่ยนะคะตั้งแต่บัดนั้นมาจนบัดนี้เนี่ยก็ยังชัดเจนยังถูกต้องยังเหมาะสมกับเราแล้วก็เป็นแนวทางในการนำแพทย์วิถีธรรมด้วยไหมคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเรามาทำแพทย์ปฏิธรรมเนี่ยเราตั้งใจเลยว่า0 บาทรักษาทุกโรคนะครับเกิดการ0
ค่ะ
บาทรักษาทุกโรคคือ เรามีความตั้งใจว่า ทำยังไงก็ได้เราจะเป็นประโยชน์กับโลกโดยที่ไม่เอาอะไร
ค่ะ
โดยเฉพาะด้านสุขภาพเนี่ยกระแสสุขภาพโดยค่ารวมเนี่ยเขาจะเอาเปรียบคนป่วยคนที่ทำเรื่องสุขภาพเนี่ยเขาถือโอกาสขูดรีดกอบโกยเอาเปรียบจากคนป่วยนะเราก็รู้สึกว่ามันอำมหิตอ่ะมันอำมหิตโหดร้ายคนป่วยทำไมจะต้องป่วยเนี่ยเขาทุกข์หนักอยู่แล้วทำไมจะต้องมาเอาเปรียบกันเข้าไปอีกอ่ะแล้วเอาเปรียบไปก็ไม่ค่อยจะหายด้วยมีหายบางท่านก็หายแต่หลายท่านก็ไม่หายเฮ้เรารู้สึกว่ามันเป็นธุระบาปอ่ะ
ค่ะ
ธุระบาปเราตัดสินใจที่จะทำธุระบุญเราบอกว่าชาตินี้เราจะบำเพ็ญไม่ได้อะไรก็บำเพ็ญธุระบุญให้ได้ก็คือทำ0
ค่ะ ค่ะ
บาทรักษาทุกโรคนั่นก็เป็นที่มาของกล้าจนแล้วมีความรู้สึกในใจว่าตอนที่ไปทำนะเราจะปลูกพืชปลูกผักนี่แหละแล้วก็เลี้ยงคนไปเรากินเหลือเท่าไหร่เราก็เลี้ยงเท่านั้นเหลือมันเลี้ยงเท่านั้นหมดแล้วเราก็เลิกแล้วก็ปลูกใหม่
ค่ะ
ปลูกใหม่แล้วก็แจกใหม่ถ้ามันเหลืออยู่อย่างเงี้ยเราไม่คิดว่าจะมีคนมาร่วมแรงร่วมทุนร่วมอะไรอะไรเอาบุญมาร่วมกันจนมันโตขนาดนี้นะผมตั้งใจอยู่แค่ว่าถ้ามันไม่มีแจกก็เลิกอ่ะ
เลี้ยงอีก ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่แจกก็เลิกแล้วก็สร้างใหม่
แต่มันจะมี ไม่สิ้นสุดนะคะค่ะ
ใช่ใช่
เนื่องจากว่ารายการของเรานะคะชีวิตนอกกล่องเนี่ยมีระยะเวลา 25 นาทีนะคะเราจะจบในตอนแรกก่อนแล้วเดี๋ยวท่านที่สนใจติดตามนะคะคิดว่ามีหลายท่านสนใจเรื่องชีวิตของหมอเขียวมากนะคะเรามาพบกับชีวิตนอกกล่องตอนต่อไปในตอนนี้ขอขอบพระคุณหมอเขียวเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับผมสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ